รถเมล์
เลมด
รถอีแตน
แหลนี่ตด
ถอยรถ
ทดหลอย
ถอยหน้า
ท่าหลอย
ถอยหลัง
ถังหลอย
ถอยหมอน
ถอนหมด
โอ้ยศรัทธา
พูดก็กลับ
พูดกลับได้ด้วยเหรอ
เอาจริงๆรถเบนซ์บ้านกูเรียกเลนบด
รถเบนซ์น่ะ
เฮ้ย
รถอีแตน
แหลนี่ตด
รถไม่มีทะเบียน
เรียนไม่มีทบด
รถไม่มีคัสซี
ลีไม่มีคัสแล้วจะวิ่งยังไงวะ
ได้ รถสำล้อ
ล้อรถสำล้อล้อสำรถ
โอ้ยศรัทธามากครับกลับเก่งมากเลย
รถแท็กซี่
ลี่แท็กซด
โอ้ยศรัทธา
รถเมล์
เลมด
รถอีแตน
แหลนี่ตด
ถอยรถ
ทดหลอย
ถอยหน้า
ท่าหลอย
ถอยหลัง
ถังหลอย
ถอยหมอน
ถอนหมด
โอ้ยศรัทธา ไม่แสบหรอครับ
ใช้ปูน
เอาใช้ปูน
เฮ้ยบางอย่างก็กลับไม่กลับว่ะ
เก่งเว้ย
แล้วอย่างนกนี่กลับได้ไหม
อ้าวนกกลับไม่ได้บ้า
นกกระยาง
นางกระยก
นกกระจอก
หนอกกระจก
นกกระสา
หนากระซก
นกกระปูด
ดูดกระปก
โอ้ยศรัทธา
ศรัทธาพ่อไปดูดกระปกเข้าไปแล้ว
เก่งมากเลย
อย่าถามตรงเดชสิ
ถามแบบนี้สิไม่อยากประเทศอภิเพชร
ไม่ต้องเรียกพี่เรียกแล้วก็ได้เว้ย
ไอ้เพชรเพื่อน
เฮ้ยไม่ต้อง
พี่เพชรน่ะดีแล้วนี่แบบประเทศจีน
ประทีนเจต
ตีนเจต
ประทีนเจต
ฮ่องกง
ฮงก้อง
โอ้ยศรัทธา
กลับหมดแล้ว
ไหหลำ
หำไหลว้าย เฮ้ยบางทีก็ไม่กลับเว้ยมันไกลจัด
ไม่กลับแล้ว
เก่งมาก
แล้วอย่างหูข้างซ้าย
หายข้างสู
หูข้างขวา
หาข้างฝู
หูหนวก
หวกหนู
หูไม่ดี
หีไม่ดูโอ๊ย
โอ้ยศรัทธา กลับอะไรพยายาม
มึงอย่าเอาไอ้อย่างที่กูกลับไม่ได้มา
อะไรแล้วอย่างสไป
สไปไม่ได้สองต้องน้ำสไปในสปาม
น้ำสไป
ในสปาม
มิรินดา
เดี๋ยวศรัทธามากสองคำก็กลับไม่ได้ มันต้องสาม
ต้องสามต้องสาม
โอ้ย
มิรินดา
มาลินดิ
โอ้ยศรัทธา
ก็กูบอกมึงแล้วกูกลับได้
กินสปอร์ต
ฮะ
กินสปอร์ต
กอดสปีน
เอ้ยเป๊ปซี่
เดี๋ยวมีฮะ
อะไรใครว่า อะไรนะกลับอะไรนะ
เป๊ปซี่
ปี้เซ็ก
ไม่ใช่ผิดแล้ว
เป๊ปซี่ปี้เซ็ก
ไม่ใช่
ฮะ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ก็ปี้เซ็ก
โอ้โหโอ้ยศรัทธาหูไม่ดีอีกด้วยศรัทธา
โอ้โหแกกลับได้
กลับไม่ได้
ดอกกุหลาบ
ดาบกูหลอก
อะไรนะ
ดาบกูหลอก
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
ดาบกูหลอก
ดอกจำปี
ดีจะปอก
ดอกจำปา
เป็นอะไรเป็นไร
ศรัทธามากครับขอตัวฝาก
อะไรไอ้ตีดาจำปอกเลยมึงไม่เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคยเก่งมากเลยกลับได้
ก็บอกมึงไม่เชื่อกูอ่ะ
ดอกจำปีเลยนะ
ดอกจำปี
ดีจะปอก
ดอกจำปา
ดาจะปอก
ดอกพุละหง
ดงพุละหอก
ดอกลั่นทม
ดมลั่นทมว้าย
เอาอะไรไปไหน ดอกพุละหง
ดงพุละหอก
ดอกลั่นทม
ดอกลั่นทมไม่เอาไม่ปลูกดีกว่าไหม เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นอะไรชื่ออะไรไปแล้วอ่ะ
แล้วอย่างเม็กซิโก
โมซิแก๊ก
ไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อเมริกา
อามาอะไรนะ
อเมริกา
ไอ้หูแค่สบาย
ไม่ได้หูแค่ไอ้สัตว์พูดไปชัด
โอ้ดีชัดแล้ว
โอ้ยสัตว์มากเลย
เอธิโอเปีย
เอธิโอปีว้า
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปิว้า
ลิเบีย
เลียโบ ประเทศเยอะแยะไม่ไปไอ้ห่า
เอาดีๆหน่อยสิแม่
นึกว่าจะกลับได้
เห็ดโคน
โคนเข็ด
เห็ดนางฟ้า
ห้านางเฟด
เห็ดฝอยทอง
ทองฝอยเข็ด
เห็ดปี
จิ๋มเป็ด
โอ้ยน่ารักด้วยจิ๋มเป็ด
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์ Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย